หญิงล้วนไอสัตว์ หญิงล้วน เฮีย ไอ้เหี้ยหญิงล้วนไอสัตว์ อะไรกันวะเนี่ยไอ้เหี้ยที่วัดเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วตรงไหนมันจะมีผู้ชายบ้างปะวะนี่ไงหน้าทางนี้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  มันต้องมีผู้ชายบ้างแหละ สัตว์เอาตัวยอดตัวรอดจ้ะเฮ้ยอันนี้รถมอเตอร์ไซค์ดูไว้ปะวะไอ้สัตว์สีขาวได้ใช่แล้วว่า ล็อกหมดเลย ไม่ใช่ อุ้ยแล้วผู้หญิงมาเฮีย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  ไปก็โอ้ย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 ไปแล้วจ้า ยังไงเจอคนข้างหน้า เขาทำเหี้ยอะไรวะน่ะ เขาทำเหี้ยอะไรอ่ะ แล้ววิ่งท่าอะไรท่านั้นอ่ะ อ้าวหายไปไหนแล้ว วิ่งโคตรไวเลย เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเองอยู่ไหน ไอ้หนุ่ม โอเค โอเค
Go go go.
โอเค ไป อ่ะกูเจอคนหนึ่งแล้วอยู่คนเดียว ฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้ยหน้าเหมือนกูเลยฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยเราพี่น้องกันไหมเนี่ย
อ๋อไม่น่าใช่นะครับ
อันนี้อยู่แก๊งอะไรครับ
อยู่สกอตครับเพิ่งเข้าวันนี้เลย
รู้จัก รู้จักพิศิลาไหมครับ
ศิลาเหรอครับ
ใช่
นามสกุลอะไรครับอาถรรพ์ไหม
นามสกุลปลาเผามั้ง
อ๋อ รู้นะรู้จักนาศิลาอยู่ครับ
มีเบอร์ไหมครับ
ไม่มีเบอร์ครับผม
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมหน้าอ้วนจังครับ อันนี้ไปทำศัลยกรรมมาเหรอ
มันพอดีมันคนมีอยู่มีกินนะครับโทษที
อ๋อเหรอกันมีสัก 200-300ไหมครับถ้ามีอยู่มีกินอะ
ใช่ครับ 200-300เหรอครับ
ใช่
ถือว่าช่วยเหลือกันแล้วกัน
เอาได้เลยครับขอบคุณครับ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า1596 ครับ
เฮ้ยแล้วเรามีแก๊งหรือเปล่านะเรามา
ไม่มีเลยครับ
ถ่ายเฮ้ยเรามาถ่ายคนมีแก๊งไม่ได้
ผมถ่ายที่ไหนแล้วผมขอผมถ่ายตรงไหนเนี่ยผมขอผมถามว่ามีกินไหม
ขอกับไถ่มันก็เหมือนกัน
เอาเหรอ
แล้วเรามีตังค์สัก200-300ป่ะ
ไม่มีเลยครับมีอยู่50 บาท
50 บาทอ่ะงั้นผมให้คุณ250คุณก็จะมีเงินตังค์300แล้วคุณก็เอาให้ผมใช่ปะได้ปะ
โอเค อ่าใช่
อ่าโอเคนะ
โอเค 1596ครับ1996หนึ่ง1596ครับ
กระเป๋าอะไรครับ
โอเค
อ่าผมกระเป๋า858ครับ300
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
เจอกันครับโชคดีครับ
เจอกันโชคดี กูขอมัน กูขอมันหรือว่ามันขอกูวะ แล้วกูไม่ได้เบอร์พี่ศิลาด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย มาดิ โอเคขี่รถไม่ดูเหี้ยอะไรเลยจัด ผมเจอผับอ่ะ ที่นี่มีผับด้วยเหรอวะทำไมผับมันอยู่ริมทะเลวะนะ ถ้าเบอร์ติดต่อน่าจะ ในนั้นน่าจะมีอยู่ผมว่า ผู้หญิง สวัสดีครับ
ครับ
มีอะไรให้กินไหมครับ
เอาไครับมันก็น่าจะมีแค่เบียร์หรือเปล่าครับ
เอาโซดาเปล่าๆได้ไหมครับ เอาโซดาไม่ซ่ามีไหมฮะ
ตามหรือเปล่า ไม่มีครับไม่มี
โอ้โหอะไรอ่ะที่นี่ไม่มีบริการแบบนี้เลยอะไรเนี่ย งั้นผมหักร้านนี้นะรีวิวผมหัก1 ดาวนะฮะ
ฮะ
ก็ผมมันต้องมีทุกอย่างไม่ใช่หรอโซดาไม่ซ่าไงผมกินบ่อยมากเลยอ่ะเวลาผมเข้ามาที่นี่ผมก็สั่งแต่โซดาไม่ซ่าอันนี้ไม่ค่อยเจอผมใช่ไหมเนี่ยอันนี้เพิ่งมาทำงานเหรอครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้มีขายข้อมูลบ้างไหมครับอยากได้ข้อมูลจังเลย
ข้อมูลยังไงครับแบบไหน
ผมมาตามหาญาติครับพี่ศิลา
อ่า
มีพอ มีเบอร์ไหมครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ว่าแต่มีเงินซื้อบุหรี่ผมไหมครับ
ใช่ครับใช่ กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
1596ครับ แล้วแบบมีอะไรกินไหมครับผมไม่มีตังค์เลยอ่ะ โอ้ยขอบคุณครับ
ครับ
ใจดีจังเลย เจ้าของผับใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเปล่าครับเปล่า
ถ้าไปยืนอะไรตรงนั้นอะเอาสรุปเอาเป็นคนในนี่เหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
เอ้าผมคิดว่าเจ้าของผับ
เปล่าครับเปล่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่เจ้าของผับซะด้วยไอ้สัตว์ ดูบุหรี่แป๊บนึง อ่าสีแท้ ไอ้หนุ่ม
ครับครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ว่าไงครับว่า
อ๋อไม่มีอะไรครับผมเห็นหายเป็นเห็นหายไป
อ๋อว่า
นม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  นม
ครับผมครับ
ว่าแต่ไม่มีเบอร์พี่ศิลาจริงเหรอครับหรือว่าไอแวนอะ ดูไว้อะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
โอเคโอเค นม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  นมเรามีแก๊งยังัอ่ะเรามีแก๊งยังอ่ะ
คร บ ไม่มีครับไม่มี
อ๋อเข้าแก๊งผมไหม
แก๊งชื่อว่าอะไรอ่ะ
อีไตครับผม
อะ
อีไต
อีไต
เป็นภาษาญี่ปุ่น
กี่คนครับเนี่ย
มีกันอยู่สองคนเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
สนใจไหมเดี๋ยวผมแต่งตั้งคุณเป็นหัวหน้าแก๊ง ส่งเงินวันละแสนส่งให้ผม
ไม่ไม่ ไม่ดีกว่า ละแสน
ใช่แต่ว่าเอามาก่อน100,000ได้ไหมครับ
ตังจะกินนี่ผมยังไม่มีเลยครับจริงๆนะ
มีสักหมื่นไหมฮะ
10,000ตอนนี้ทั้งตัวผมเหลือแค่5,000
งั้นขอ5,000ได้ไหมครับ
ฮะผมหมดตัวเลยล่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่ผมไม่หมดไงใจดีปะล่ะ
โอ้ แล้วผมจะใช้อะไรอ่ะ
ผมคือผมมาประเทศเนี่ยมีแต่คนใจดีนะแต่อันนี้ถ้าคุณน่ะถ้าคุณแบบไม่ให้ผมนี่คือคุณจะทำให้ประเทศเสียหายนะเสียชื่อเสียงเลยอะเอาจริงๆอะ
โห โห
คือผมไปทุกคนอะเขาให้ผมแบบตลอดเลยเออถ้าคุณไม่ให้ผมเนี่ยประเทศเนี่ยเสียหายละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
วอซิตี้ผู้ใจร้าย
ครับนะครับแป๊บนึงนะ
ให้จริงเหรอเนี่ย ให้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ยให้จริงเหรอเนี่ยขอบคุณครับไม่อยากได้เลยอะ
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
1596ครับเกรงใจอ่ะ อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสุดหล่อชื่ออะไรอ่ะ
แค่เนี้ยครับ อะไรนะครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออาเธอร์ครับ
อาเธอร์เฮ้ยผมก็มีน้องชื่ออาเธอร์เหมือนกันแต่คนนั้นนิสัยเลยอ่ะ
วันนี้ใส่นี่คือแตกต่างกันเยอะไหมครับ
เยอะเยอะเยอะไออาเธอร์นี่มันมีแฟนอยู่ที่นี่เหมือนกันอ่ะเป็นนักร้อง
เยอะไหม แฟนอยู่ที่นี่เป็นนักร้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้อะไรเป็นนักร้องดังอยู่นะแล้วเขาแต่งเพลงให้มันโดยเฉพาะเลยอ่ะ
อีกหนึ่ง
ว่าไงอ่ะคิดว่ามีใจปะล่ะ
อ๋อ ก็คงจะมีอะครับ
เออ แต่มันฟันเหลืองอะดิประเด็นอะนายฟันเหลืองปะล่ะ
อะ
ถ้าฟันเหลืองก็น่าจะเหมือนกันอยู่
เปล่าเปล่าครับเปล่า ครับไม่ไม่ไม่
thank you มากเด้อพนม
คร
มีเองันี่แหละที่ใจดีอยู่คนเดียวนี่แหละ
บ
ว่าแต่เอารถอะไรมาเนี่ยไปด้วยกันไหม
เอา32มาครับ
โอ้ยตัวแรงด้วยดิเจอกันนะนม อาเธอร์
ครับ